เลือกหนึ่งตัวในการแปลงร่าง แปลงร่างเป็นม้า <laughs> มาทำอะไรไม่ได้แล้วนายแพ้แล้ว เออ เป็นไงล่ะ <laughs> สวัสดีครับพบกับผมตูมตาม lismf นะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Link นะครับ คือต้องบอกว่าวันนี้เรามี deck มาแนะนำนะครับ เป็น deck ที่เราเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย คือตอนแรกเนี่ยเราพยายามหาการ์ด Magician Navigation นะครับ อยู่นานมากนะครับ แล้วก็ Dark Magical Circle คือต้องบอกว่าการ์ด2ใบนี้เนี่ยจำเป็นมากๆเลยสำหรับ deck นี้นะครับ ข้อดีก็คือตัวการ์ด spell อันนี้จะเป็นแบบ continuous spell ก็คือเวลาเราลงไปเสร็จปุ๊บใช่ปะแล้วทุกครั้งที่เรามีการ summon ตัว Dark Magician เนี่ยเราสามารถ banish การ์ดของคู่แข่งได้นะครับ ก็คือเหมือนว่าเอาออกจากสนามไปเลยนะครับทุกครั้งที่มี Dark Magician เข้ามาหมายถึงในแต่ละ turn นะเนาะแล้วก็การ์ด trap ตัวนี้นะครับ คือเวลาที่เราวางเข้าไปเสร็จปุ๊บใช่ป่ะแล้ว turn ต่อไปสมมติว่าเราวาง turn ของเราตานี้เสร็จปุ๊บ turn ต่อไปของคู่แข่งเนี่ยถ้าเรามี Dark Magician อยู่ในมือ เราสามารถเปิดการ์ด trap ตัวนี้ แล้วก็ Special Summon ตัว Dark Magician ได้ 1 ตัว แล้วก็ Dark Spell คือแบบเป็น Spell Caster ที่เป็นธาตุมืดอะอีก 1 ตัวนะครับลงที่สนามได้เลย แล้วคราวนี้คือมันต้องใช้คู่กันเว้ย2ใบเนี้ยแล้วคราวนี้เดี๋ยวเรามาดู monster กัน เรามี monster อยู่ทั้งหมด 4 ตัวนะครับก็คือ Magician of Chaos ตัวนี้ก็คือ Dark Magician นั่นแหละ แต่ว่าเวลาที่มี spell หรือว่ามี Trap Card Activate ขึ้นมาหรือว่ามีการใช้งานขึ้นมาเนี่ย ตัวนี้สามารถกดสั่งทำลายนะครับ มันมีเอฟเฟกก็คือสามารถสั่งทำลายการ์ดได้ 1 ใบบนสนาม จะทำลายฝั่งเราก็ได้หรือว่าฝั่งคู่ต่อสู้ก็ได้ ต่อมาเป็น Dark Magician ไม่ใช่ Magician of Dark Illusion คือตัวเนี้ยดีมาก เวลาที่เราใช้ trap card หรือว่า spell card ใน turn ของคู่แข่งนะครับ เราสามารถที่จะ summon ไอ้การ์ดใบนี้ได้เลย แล้วคราวนี้ใน turn ของเราเองถ้าเกิดเราเนี่ยใช้ spell card ใช่ปะก็สามารถที่จะ summon Dark Magician ธรรมดาไอ้ที่เป็นตัว normal อันเนี้ยจากใน graveyard หรือว่าหลุมศพได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็อันต่อมา Magician Lot ตัวนี้เนี่ยคือเวลาที่เราใช้ summon หรือว่าวางมันลงไปบนสนามเสร็จปุ๊บเนี่ย มันสามารถที่จะเรียกการ์ดที่เกี่ยวกับ Dark Magician ที่เป็น spell หรือว่า trap ก็ตามนะครับ ขึ้นมาบนมือได้ 1 ใบ ซึ่งการ์ดเนี่ยเวลาที่เราดูก็คือสามารถดูจาก relate card ตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วรูดขึ้นมาเนาะเออตัวนี้จะเป็น spell กับ trap card ทุกอย่าง จะเป็นการ์ดทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับ Dark Magician นะครับ ซึ่งเราสามารถเอาไอ้พวก spell พวกนี้จัดไว้ใน deck ได้เลย โอเค ทีนี้มาดูกันต่อ Dark Magician ก็ไม่มีอะไร อันนี้เป็น Advanced Ritual Art การ์ดอันนี้ข้อดีคือเราสามารถที่จะ Ritual Summon Monster ที่อยู่ในมือเราอะสมมุติว่าผมเนี่ยมีการ์ดใบนี้1ใบใช่ปะแล้วก็มี Dark Magician of Chaos อีก1ใบนะครับ ผมสามารถที่จะใช้ spell ตัวเนี้ยในการ Summon Magician of Chaos ได้เลย คือไม่จำเป็นต้องมี Dark Magician อยู่บนมือก็ได้ แต่ต้องมี Dark Magician อยู่ใน deck อะนึกออกปะคือมันสามารถ Special Summon จาก deck ได้เลยนะครับ แต่ต้องเลเวลเท่ากันด้วย แล้วก็เป็น normal monster นะครับ หรือว่าเป็น monster ธรรมดาที่ไม่ใช่แบบพวกเอฟเฟกต่อมาเป็นใบนี้ ตัวนี้เนี่ยคือเราจะได้จากการเล่น Arcana นะครับ Dark Magic Curtain ตัวนี้เราสามารถ Special Summon ตัว Dark Magician จากใน deck ได้เลยเหมือนกัน เออ แต่ว่าต้องจ่าย LP ครึ่งหนึ่งเลยนะ ข้อดีก็คือถ้าสมมติว่าเราเหลือ LP น้อยมากๆ แบบประมาณ 200 300อย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้ได้เว้ย มันก็จะลดแบบน้อย แต่ถ้าเกิดเริ่มมาเราใช้ใน turn แรกเลยอะแล้วเรา Special Summon มันก็คือเสียไปเลยนะครับ ครึ่งหนึ่ง อันนี้เป็น Chaos Form นะครับ สามารถใช้ Ritual Summon ตัว Magician of Chaos ได้ ซึ่งสามารถ Ritual Summon ได้ทั้งจากบนมือบนสนามแล้วก็บน graveyard นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าตัว Dark Magician เราที่จะใช้ในการ Ritual Summon เนี่ยอยู่ใน graveyard มันก็จะทำการ banish หรือว่าเอาออกจากสนามแทน Dark Magic Well นะครับ ตัวนี้เนี่ยคือเราจ่าย 1,000 LP เพื่อ Special Summon 1 Dark Special เอ้ย Spellcaster เนาะ คือสามารถ Special Summon ได้ยกเว้นตัว Magician of Chaos นะครับ คือตัวนี้ต้อง Ritual Summon เท่านั้น เออ แล้วต่อมานะครับ ตัวนี้ The Eye of Timaeus คือตัวเนี้ยมันสามารถที่จะใช้ในการแปลงร่างแบบ Summon ตัวที่เกี่ยวกับ Dark Magician ได้เลยนะครับ ซึ่งตัวที่ผมเอามาใช้เนี่ยก็จะมี 2 ตัว จริงๆแล้ว Synchro 2ตัวนี้ไม่ได้ใช้เนาะ เอาออกเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าใน deck เราเนี่ยต้องการแค่ 2 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ Dark Cavalry ไอ้ม้าตัวนี้ดีมากเลย คือ Attack เนี่ยมันจะเพิ่มตามจำนวน Spell หรือว่า Trap ที่อยู่บนสนามนะครับ ที่มีแบบเอา 100เนี่ยไปคูณกับจำนวนใบที่มีอยู่บนสนามเลย เอฟเฟกมันก็คือสามารถที่จะทิ้งการ์ดบนมือเพื่อที่จะ cancel effect หรือว่า spell ต่างๆ ได้นะครับ ต่อมา Amulet Dragon ตัวนี้ก็คือเป็น Dark Magician ที่ขี่มังกรอยู่เว้ย คือเวลาที่ตัวเนี้ยตายเสร็จปุ๊บเนี่ย มันสามารถที่จะเสกหรือว่า Special Summon ตัว Dark Magician ขึ้นมาบนสนามได้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของมันเนาะ คราวนี้มาดูFloodgate Trap Hole ไอตัวเนี้ยคือเวลาที่มีใครแบบหงายการ์ดหรือว่า summon มาเสร็จปุ๊บ เราสามารถที่จะคว่ำการ์ดมันได้เลยเว้ย ตอนนี้เราก็มีครบแล้ว เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันสักตาแล้วกัน ช่วงนี้มี KC ครับอยู่นะครับ เรามาเล่นเอาเพชรเนี่ยสักพักละ คือเราเล่นเอาเพชรจากเกมนี่แหละ เดี๋ยวมาดูถ้าการ์ด4ใบแรกมันขึ้นมาห่วยๆนี่เตรียมเลยนะ เตรียมแพ้เลยนะครับ ถ้าแพ้เลเวลตก อย่างนี้ก็แพ้ไม่ได้แล้วดิ
A true duel.
My turn.
โอเค ก็พอใช้ได้ อย่างน้อยมันก็หาอะไรลงได้เนาะ เราสามารถ Summon Dark Magician เนี่ย ได้ด้วย 2 อย่างนะครับ Dark Magic Well กับ
Here I go.
Magician Navigation ก็ได้
I summon a monster. I activate my monster's effect.
Shadow เล่น deck นินจาด้วย
From my hand, I activate a. This is my. I activate a continuous spell. I set a card. I'll set a card. I'll end my turn.
It's my turn. I draw. I set a card face down.
เอาละทำอะไรไม่ได้นะครับ นอกจากวาง trap
I knew you'd do that.
โอ้ ชิบ หาย
I flip over my face-down card. Now, I special summon a monster.
ว้าวเอฟเฟกก็ คือ
Here I go. I special Summon a monster!
นินจา monster กับนินจาสึอาร์ต ไม่สามารถโดนทำลายได้
I knew you'd do that. I activate my monster's effect.
I end my turn.
Here I go. It's my turn. I draw. I activate my monster's effect.
เฮ้ย อย่าพึ่งดิ
Wait!
อย่าพึ่งทำลายการ์ดพี่
I activate my face down card. My trap activates.
ขอ summon ก่อนได้ไหม
Let's do this. I special summon a monster.
แล้วเราก็สามารถเลือกการ์ดได้อีกหนึ่งใบนะครับ ที่เป็น spellcaster ธาตุมืด
All right. I special summon a monster.
แล้วก็ได้เอฟเฟกต์ของอันนี้ด้วย
Ah, sweet. My monster's effect activates. Let's do this.
Dark Illusion นะครับ
I special summon a monster.
โอเค คราวนี้รอดูว่ามันจะทำอะไรต่อ
I activate a continuous spell. I'll set a card.
Shadow มันวาง trap กับการ์ดเต็มเลย ว่ะ
I flip over my face-down card. I activate a field spell. I play my face-down card. I activate my continuous trap. What shall I do? I special summon 'em. I activate a field spell. Here I go. I tribute summon a monster. Here I go.
โอ้โห
Let's battle.
ฟักเลย
Here goes. My monster attacks. I activate my monster's effect.
Shadow เพิ่ม Attack 1,000
You'd best get out of my way.
ฟัก
No one messes with Joey Wheeler.
I'll end my turn.
I draw.
มาแล้วว่ะ
All right.
ฮีโร่ของ เรา
I summon a monster in it. My monster's effect activates.
การ์ดมันหมดมือแล้วอะทีนี้ก็เหลือแค่ว่าการ์ดบนไอ้นี่มันจะเป็นไงนะครับ การ์ดบนกระดาน มา
From my hand, I activate a continuous spell.
ตอนนี้เราใช้การ์ด spell นะครับ เอฟเฟกที่ควรจะตามมาก็คือเอฟเฟกของตัว Dark Illusion เนี่ย ควรที่จะ summon Dark Magician ขึ้นมา บนกระดานหนึ่งใบ นี่ไงเล่า
My monster's effect activates.
แล้วเราก็เลือก Dark Magician นะครับ จากใน graveyard ได้หนึ่งใบ ขึ้นมา summon มัน
Here we I
เลือกการ์ดหนึ่งใบ
activate a continuous spell.
banish มัน เอาใบไหนดีวะเนี่ย <laughs> ชิบหายละ เอาใบนี้ออกไปก่อนนะครับ attack มันเยอะ
Now's my chance. I activate my monster's effect. Don't think so. I activate my monster's effect. Now's my chance. I activate a field spell.
โอ้โห แบบนี้ก็เรียบร้อยดิ turn นี้จบเลย
I end my turn.
Here I go. It's my turn. I draw.
ชิบหายแล้ว <laughs>
Battle. Here goes. My monster attacks. I'll end my turn.
No one messes with Joey Wheeler. I draw.
มาแล้วครับ Eye of Timaeus
From my hand?
Special Summon อันนี้ขึ้นมาแล้วกัน
All right. I activate a continuous spell.
หลบไปซะ ออกไปจากสนาม
I knew you'd do that.
ซะ
I activate my monster's effect.
นี่
Exactly what I expected. I activate my monster's effect.
ทำอะไรวะเฮ้ย ทำ อะไร
What shall I do? Exactly what I expected. I activate a field spell!
รอบนี้เนี่ยเราต้อง ขัดจังหวะมันนะครับ
My trap activates.
เราขัดจังหวะมันด้วยการ์ด Magician Navigation นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ จะ Summon Eye of Timaeus
From my hand, I activate a spell.
เลือกหนึ่งตัวในการแปลงร่าง แปลงร่างเป็นม้า
Let's do this. I fusion summon a monster.
<laughs> มาดิครับ แบบนี้
Let's battle. All right, you asked for it.
แตกซะ
My monster's gonna attack.
ดับไปซะ
<laughs> I just thought of something.
<laughs> เฮ้ย
You ain't gonna like it.
นายแพ้แล้ว ยอมเถอะ
I'm taking a chance. I hope it pays off. Bring it on, pal.
<laughs> ปั่น
Stumped, are you? Want me to give you some tips?
ทำอะไรไม่ได้แล้ว นายแพ้แล้ว
I've never
All right.
เป็นไงล่ะ
Yeah.
มันก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าคือถ้าการ์ด4ใบ5ใบแรกที่ขึ้นมือมามันไม่โอเคอ่ะ ไม่ว่า deck ไหนมันก็ เท่าที่เล่นๆมาเนี่ย มันก็ไม่สามารถชนะได้เว้ย นะครับ คนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยเนาะ เราก็มีเกมแบบทั้งมือถือทั้งเกมคอมนะครับ ให้ดูกันมากมายเลย มีทั้งเกมเนื้อเรื่องอะไรกันด้วย คนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามช่องเราไว้นะครับ แล้วเราก็ยังมีเพจใน Facebook ด้วย lismf Gaming ฝากกดติดตามด้วยครับ เจอกัน บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ